หากได้มาเที่ยวศรีสัชนาลัย แวะมาชมผ้าพื้นเมืองที่ร้านกันนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ มีวัฒนธรรมการทอผ้าที่ไม่เหมือนใคร มีการทำตีนจกด้วยมือ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่น เน้นเป็นงานฝีมือจริงๆนะคะ ซิ่นที่ออกมาแต่ละผืน ล้วนเป็นงานฝีมือทั้งสิ้น ใช้แรงงานคน บวกกับระยะเวลาที่ยาวนานนับเดือนในแต่ละผืน ซิ่นทุกผืนจึงมีคุณค่า